สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านมารู้จักกับเซตผลิตภัณฑ์สุดคุ้มของ Pharmanex นั่นคือเซต Total Wellness ครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยในเซตนี้คือผลิตภัณฑ์ Life Pack ครับผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่และสารสกัดจากพืช ที่มีสารอาหารครบถ้วนครับทั้งวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า สามสิบ ชนิดในรูปแบบดูดซึมดีไม่มีสารเคมีตกค้างอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลและมีการการันตีค่าสแกนสารต้านอนุมูลอิสระ เก้าสิบ วันอีกด้วย และนี่คือสารอาหารครับที่อยู่ใน Life Pack ซึ่งมีทั้งวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า สามสิบ ชนิดและเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการดูแลร่างกาย และยังมีการใช้เทคโนโลยี amino acid chelate ครับคือการใช้โปรตีนหน่วยย่อยหรือกรดอะมิโนนำพาแร่ธาตุต่างๆที่ดูดซึมยากให้ดูดซึมได้ดีขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ Life Pack ยังได้บันทึกอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลอย่าง พี ดี อาร์ พอ Life Pack มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองในเซตนี้ครับคือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลไม้ผสมชนิดเข้มข้น จี สาม จี สาม ครับเป็นเครื่องดื่มที่ได้จากสี่ผลไม้สมุนไพรจีนหายากทั้งผลแก๊ก Chinese Lycium ซีรีและซีบัคทอนซึ่งให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นกว่าผลไม้ทั่วไป สิบถึงเจ็ดสิบ เท่าอุดมด้วยสารอาหารมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิด หากเทียบน้ำหนักของสี่ผลไม้นี้กับผลไม้ทั่วๆไปแล้วปรากฏว่าสี่ผลไม้นี้ครับให้สารอาหารที่เข้มข้นกว่ามากทั้งผลแก๊กที่ให้ไลโคปีนสูงกว่ามะเขือเทศถึง เจ็ดสิบ เท่าและเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอท สิบ เท่า Chinese Lycium ครับซึ่งให้ซีแซนทีนมากกว่าข้าวโพดถึง สี่สิบ เท่าซีรีซึ่งให้วิตามินซีมากกว่าส้มถึง หกสิบ เท่าและซีบัคทอนที่ให้วิตามินอีปริมาณสูงอีกด้วย นอกจากนี้ในผลแก๊กครับยังมีแคโรทีนอยด์ชนิดพิเศษที่เรียกว่าไลโปแคโรทีนสังเกตได้จากจุดสีแดงๆนี้ใน จี สาม ครับไลโปแคโรทีนทำหน้าที่เป็นเทคโนโลยีนาโนธรรมชาติส่งผลให้สารต้านอนุมูลอิสระใน จี สาม ขนาดเล็กลงเป็นขนาดเนโนทำให้การดูดซึมดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับในเซ็ต Total Wellness ก็คือเห็ดถั่งเช่า Cordymax ซี เอส โฟร์ เห็ดถั่งเช่าครับหรือ Cordyceps sinensis นั้นเป็นสมุนไพรหายากครับที่พบเฉพาะบนยอดเขาสูงของจีนที่หนาวเย็นสลับร้อนเท่านั้นต้องขึ้นไปเก็บตัวหนอนบนยอดเขาแบบนี้ครับในอดีตจึงถูกสงวนเป็นอาหารบำรุงสำหรับจักรพรรดิจีนเท่านั้นและราคาก็แพงกว่ากิโลกรัมละ สองแสน บาทเลยทีเดียว ปัจจุบันครับได้มีการเพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าออกมาจำหน่ายเป็นจำนวนมากแต่เราควรเลือกสายพันธุ์ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับทั้งเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยซึ่งสายพันธุ์ที่มีงานวิจัยรองรับทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยนั้นก็คือสายพันธุ์ทิเบตครับ และผลิตภัณฑ์ Cordymax ซี เอส โฟร์ ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเห็ดคอร์ดิเซปหรือเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ทิเบตหรือเป็นสายพันธุ์ลูกของสายพันธุ์ทิเบตนั่นเองผลิตในห้องแลบที่ทันสมัยเพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานสารสำคัญเท่ากันทุกล็อตทุกขวดทุกเม็ดและปราศจากสารปนเปื้อนมาพร้อมกับคุณประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมร่างกายให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าลดความเหนื่อยล้าโดยปราศจากสารกระตุ้นขนาดรับประทานคือสองแคปซูลวันละสองครั้งพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีครับ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ Y-Span ครับที่มาพร้อมกับสามจุดเด่นนั่นคือช่วยส่งเสริมกลไก Aging Defense Mechanism หรือกลไกปกป้องซ่อมแซมร่างกายเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากความรู้เรื่องการแสดงออกของยีนและมีส่วนผสมที่โดดเด่นจากธรรมชาติหาไม่ได้จากอาหารทั่วไป นี่คือส่วนผสมครับทั้งสิบของ Y-Span Alpha Lipoic Acid สารสกัดจากซังข้าวโพดสีม่วง Citrus Bioflavonoid D-limonene Coenzyme คิว เท็น ไลโคปีน โรสแมรี่ เคอร์ซิติน โอเมก้าสาม และวิตามิน ดี สาม ครับ โดย Pharmanex นั้นได้คัดสรร สารอาหารทั้งสิบนี้จากสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมกับยังบรรจุอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่า LiCap ครับซึ่งเป็นการนำสารอาหารที่เป็นของแข็งและของเหลวของ Y-Span นั้นแยกกันอยู่คนละส่วนกันแม้จะอยู่ในแคปซูลเดียวกันทำให้สารอาหารทั้งสองกลุ่มไม่ทำปฏิกิริยาทำลายกันเองยังคงประสิทธิภาพของสารอาหารอย่างเต็มที่ดูดซึมได้อย่างเต็มที่ขนาดรับประทานคือครั้งละสอง LiCap วันละสองครั้งหลังอาหารทันทีเช้าและเย็นครับ และนี่คือเซ็ตสุดคุ้ม Total Wellness ครับที่ประกอบด้วย จี สาม สี่ ขวด Y-Span หนึ่ง กระปุก Cordymax หนึ่ง กระปุก LifePak หนึ่ง กล่อง ใบตรวจสแกนเนอร์ สิบ ใบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท รีบจับจองเป็นเจ้าของด่วนๆครับ